Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยถูกแบ่งเป็นสองประเภทครับ หนึ่งคือวิสัยทัศน์แชมเปญแต่มาตรฐานแบบเบียร์ สองคือมาตรฐานแชมเปญแต่วิสัยทัศน์แบบเบียร์ สงสัยไหมครับว่าคืออะไร ลองมาฟังเรื่องนี้กัน สวัสดีครับผมแน็กนะครับ และนี่คือ Fusion Podcast ผมจะพูดถึงแนวคิดต่างๆในการพัฒนาตัวเองและเล่าสรุปมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย แต่ก่อนอื่นใครที่ยังไม่กดติดตามก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่องเราได้นะครับ โดยการกดติดตามไว้เลย เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า มีใครเคยดูหนังเรื่อง The Wolf of Wall Street ไหมครับ คือเรื่องนี้สร้างจากชีวิตจริงของนักขายอัจฉริยะที่ชื่อว่า Jordan Belfort ผมจะไม่พูดถึงเยอะแล้วกันแต่เอาเป็นว่ามันเป็นหนังที่ดีมาก ผมแนะนำทุกคนไปดูนะครับ ที่อยากจะพูดถึงเลยคือคำพูดของ Jordan Belfort ในคลิปสัมภาษณ์ของเขาคลิปหนึ่งครับ เขาเล่าว่าตอนหนุ่มๆเนี่ยเขากับเพื่อนเคยไปเดินเล่นที่ชายหาดในช่วงฤดูร้อนนะครับในนิวยอร์ก และมีความคิดว่าถ้าเอาไอศครีมมาขายเนี่ยคนน่าจะชอบมากแน่ๆ เขาก็ไม่รอช้าครับ วันถัดไปเนี่ยเขารีบไปหาว่ามีใครขายไอศครีมบ้าง และขับรถไปซื้อมาทันที เขาซื้อกล่องเก็บความเย็นมาหนึ่งกล่องครับ แล้วก็อัดไอศครีมเข้าไปเต็มกล่องนั้นเลย ต้นทุนทั้งหมดเนี่ยคือ ยี่สิบสอง เหรียญสำหรับกล่องโฟมเก็บความเย็น แล้วก็ไอศครีมทั้งหมด เขารีบขับรถไปที่ชายหาดครับ แล้วก็แบกกล่องโฟม เดินลงไปที่ชายหาด ตะโกนขายไอศครีม เดินไปเดินมาบนชายหาดท่ามกลางฤดูร้อน อากาศแบบนี้ถ้าได้ไอศครีมสักแท่งก็คงจะดี และเขาก็คิดถูกครับ ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาขายไอศครีมทั้งกล่องนั้นหมดเลยเชื่อไหม และได้เงินมาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ กำไร หนึ่งร้อย เหรียญกว่าๆภายในหนึ่งชั่วโมง และอย่าลืมนะครับในปีนั้นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ค่าแรงขั้นต่ำยังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เหรียญต่อชั่วโมงอยู่เลย แต่เขาทำได้ หนึ่งร้อย เหรียญในหนึ่งชั่วโมง มากกว่าพ่อแม่ของเขาด้วยซ้ำครับ และรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ด้วยเงิน หนึ่งร้อย เหรียญนั้นครับ ในวันถัดมาเนี่ยเขานำไปซื้อไอศครีมต่อ คราวนี้ซื้อมาเต็มสี่กล่องเลย แล้วก็ขายได้หมดนั้นในวันที่สอง เขาทำเงินได้ สี่ร้อย เหรียญครับ นี่คือแนวคิดของการต่อยอดครับ เขาไม่ได้หยุดแค่ที่เงิน หนึ่งร้อย เหรียญ แต่เขาเอาเงินทั้งหมดนั้นไปลงทุนต่อ เพราะรู้ว่าถ้าทำแบบนั้นมันจะทำเงินได้มากกว่านี้ แต่ส่วนที่น่าสนใจคือเรื่องต่อจากนี้ครับ คือเขานำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนของเขาฟังครับประมาณ สี่ห้า คน และทุกคนก็ออกไปขายไอศกรีมเหมือนกัน แต่สิ่งที่แปลกคือมีแค่คนเดียวเท่านั้นครับ ที่ขายได้มากกว่าหนึ่งกล่อง เพราะคนอื่นไม่ได้ขายไม่เก่งนะครับ แต่เขาหยุดขายกันก่อน คิดดูนะครับ จากทั้งหมดห้าคนเนี่ยมีแค่คนเดียวที่ลุยตากแดดขายของทั้งวัน และทำเงินได้ห้าร้อยเหรียญ ในขณะที่ที่เหลือเนี่ยขายได้แค่ร้อยเหรียญแล้วก็เลิก พวกเขาทั้งหมดยังหนุ่มครับ ยังมีแรง ไม่มีเงินเหมือนกัน แต่มีโอกาสที่จะทำเงินได้มากมายเหมือนกัน มีโอกาสรออยู่ข้างหน้าแท้ๆ แต่คนส่วนมากกลับหยุดแค่ที่หนึ่งร้อยเหรียญและพอใจกับมัน คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้คนเหล่านี้แตกต่างกันครับ อะไรที่ทำให้คนส่วนมากขายไอศครีมแค่กล่องเดียว และคนส่วนน้อยขายได้สี่กล่อง ทั้งๆที่เขามีโอกาสขายได้ทั้งหมดสี่กล่องเหมือนกัน ถ้าเขาแค่ออกไปซื้อมาเพิ่มและลุยต่อ คำตอบคือมาตรฐานครับ คนบางคนเขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมาก มองเห็นโอกาส มองเห็นความเป็นไปได้ แล้วรู้ว่าสามารถเกิดผลลัพธ์ที่น่าทึ่งจากมันได้ครับ แต่เขากลับมีมาตรฐานที่ต่ำ เขาไม่อยากทำงาน ไม่อยากเหนื่อย ไม่อยากลงแรง คือต่อให้รู้ว่าเป็นไปได้ แต่ถ้ามันต้องเหนื่อย ก็ขอยอมเหนื่อยน้อยๆ และพอใจกับผลลัพธ์น้อยๆ ก็แล้วกัน จอร์แดน เบลฟอร์ด เรียกคนเหล่านี้ว่า Champagne Vision Beer Standard ครับ คือเขามีวิสัยทัศน์เหมือนแชมเปญ แต่มาตรฐานเนี่ยกลับเท่ากับแค่เบียร์ รู้ว่าเป็นไปได้ มองเห็นโอกาส และมองเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง แต่ขี้เกียจ และก็ไม่อยากเหนื่อยที่จะได้มันมา เลยยอมรับกับผลลัพธ์น้อยๆก็พอ นั่นคือเขามีมาตรฐานที่ต่ำครับ และเขาก็บอกว่ายังมีคนอีกประเภทหนึ่งครับ คือ Champagne Standard Beer Vision คนเหล่านี้คือคนที่มีมาตรฐานสูงครับ พร้อมที่จะทำงานหนัก และพร้อมที่จะเหนื่อยเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ แต่ว่าเขาขาดวิสัยทัศน์ครับ เขาพร้อมจะทำงานหนักก็จริง แต่เขาไม่รู้ว่าจะทำงานหนักไปเพื่ออะไร เขาขาดวิสัยทัศน์ มองหาโอกาสไม่เป็น คำนวณความเป็นไปได้และผลลัพธ์ไม่เก่ง และขาดแรงบันดาลใจ เลยลงเอยที่ทำงานไปวันๆ คนเหล่านี้คือตัวแทนของคำว่าขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย นี่คือคนสองประเภทที่ยากที่จะประสบความสำเร็จครับ คนหนึ่งเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางแท้ๆ แต่ขี้เกียจลงมือทำไม่อยากเหนื่อย ส่วนอีกคนพร้อมที่จะเหนื่อยเต็มที่ มีงานอะไรก็พร้อมที่จะลุย แต่ไม่รู้ว่าจะเหนื่อยไปเพื่ออะไร เพราะขาดวิสัยทัศน์ เราควรจะเหนื่อยกับเรื่องอะไร เราถึงจะได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง มองหาโอกาส มองหาช่องทางไม่เจอ พอฟังดูแล้วรู้สึกน่าเสียดายทั้งคู่เลยถูกไหมครับ มีอย่างนึงแต่ขาดอีกอย่างนึง โดยเฉพาะคนที่มีวิสัยทัศน์แต่ขี้เกียจเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าเสียดายมากๆ ถ้าคนขยันมามีวิสัยทัศน์แบบนี้คงจะเจริญไปแล้ว ประเด็นสำคัญคือทั้งสองอย่างของคุณต้องเสมอกันครับ จะเป็นเบียร์หรือแชมเปญก็ได้ ก็ไม่เป็นไรขอแค่ให้มันเท่ากัน ถ้ามีวิสัยทัศน์ก็ขอให้ลงมือทำด้วย ถ้าจะขยันก็ขอให้ขยันให้ถูกที่ด้วย ทำให้มาตรฐานกับวิสัยทัศน์ของคุณมันเท่ากันครับ คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายกับสิ่งที่คุณพลาดไปในชีวิตทีหลัง ฟังเรื่องนี้แล้วได้ข้อคิดได้เรียนรู้อะไรบ้าง ชอบส่วนไหนของเรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนรอบข้างได้ดู ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเคยฟังและชอบเนื้อหาพัฒนาตัวเอง เนื้อหาเกี่ยวกับความสำเร็จ ก็กดติดตามช่องนี้ไว้เลยครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงทุกวันอังคารและพฤหัส ส่วนใน Facebook จะมีบทความมาให้อ่านทุกวันกันนะครับ ผมแน็กนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ